เจ๊ทำอะไร ฮะ
ทำโอ
ทำอะไรนะ
ทำโอ
ตักส้มโอ ไม่ได้ทำน้ำปั่นบ่
ยังไม่ทำ
โอ้ยังไม่ทำ
ทำเสร็จแล้ว
ทำอะไรนะ
ทำเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้ว
จ้ะ
ใส่น้ำตาลหรือยัง
ฮะ
น้ำตาลใส่หรือยัง ฮะ
ยังไม่ใส่
ยังไม่ใส่ จะใส่อะไร
อันนี้ดู
ทำอะไรอยู่ ใส่มะพร้าวหรือยัง มะพร้าว ทำของหวานบ่ ทำของหวานบ่ จะได้ทำของหวานบ่ ทำอะไรนะ จะทำอะไร ทำของหวาน ทำไมตากินบ่
จ้ะ
ในช้อน โอ้ของหวานอร่อย อร่อยมากๆเลย ให้ได้ชิม อ้าว ผักกาดดอง มะม่วงดอง
เหม็น
ว้าย หมักเปลือกส้มโอ เอาไปเททิ้ง
เหม็น เหม็น
เดี๋ยวมันจะติดเสื้อ
น้ำเหม็น
น้ำเหม็น
ฉันชอบมาโอ้ยเจ็บ เจ็บเนี่ย
ไหนคือสีเหลือง